4 เดือนทำทันทีรัฐบาลนะครับเดินหน้าปกป้องอธิปไตยนะครับเก็บกู้ทุนระเบิดนะครับ AOT ลงพื้นที่ผาหลวงนะครับพบลบวางทุนระเบิดไม่ในฝั่งไทยละเมิดปฏิญญาสันติภาพนั่นเองครับ โดยรัฐบาลไทยฝ่ายความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและการเจรจาการค้าไทยกับต่างประเทศนะครับโดยการแถลงเน้นย้ำนะครับว่าท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลมุ่งมั่นในจะแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและก็ต้องการผลักดันข้อตกลงการค้าระหว่างไทยนะครับกับต่างประเทศให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเป็นไปตามเป้าหมายนะครับขณะที่ฝ่ายความมั่นคงได้นำหลักฐานเชิงประจักษ์ทางภาพถ่ายกำลังพลของกัมพูชาถือถุนระเบิดนะครับพิมพ์เอ็นนะครับช่องคลิปวิดีโอในการเคลื่อนย้ายถุนระเบิดนะครับ72B นะครับและการพบถุนระเบิดไม่นะครับหลังเกิดเหตุปะทะบริเวณภูมะเขือในช่วงที่ผ่านมาซึ่งชัดเจนว่าเป็นถุนระเบิดที่พบไม่เป็นทุ่นระเบิดไม่ที่กัมพูชาลักลอบมาวางโดยไทยไม่มีการเก็บสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลประเภทนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
2562 แล้ว
ค่ะ ส่วนกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันที่จะเดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริง และก็ประท้วงกัมพูชาต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในการละเมิด Joint Declaration ของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อให้นานาชาติเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องครบครันครบถ้วนนะ
ครับ
ในขณะที่ล่าสุดค่ะก็ยังมีการพบการลักลอบนำทุนระเบิดเข้ามาวางไม่หลาวค่ะในพื้นที่อธิปไตยของไทยเนี่ยค่ะบริเวณท่านปฏิบัติการผ้าล่วงจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่งทหารไทยได้เยียบทุนระเบิดนี้แล้วนะแต่ว่าโชคดีที่ระเบิดไม่ทำงานจึงไม่เกิดความสูญเสียค่ะ
อืม
โดยลักษณะของการวางทุนระเบิดก็เป็นรูปแบบโจมตีโดยเจตนามากว่าจะเป็นการวางเพื่อป้องกันตัวของฝ่ายกัมพูชา
ครับ อืม
ถือว่าอันนี้แหละค่ะเป็นการละเมิดปฏิญญาสันติภาพอย่างชัดเจนทั้งนี้คณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทยก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วค่ะ
ครับ อืม เห็นในภาพไปมันก็พี่บอกเรียงเยียบโชคดีโดดทันนะโยม
เย็บอะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้หัวป้าป้า <laughs> อยู่ไกลๆกันนะ
<laughs>